เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มีเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ จากลานประมูลวันนี้วันที่ 17 เดือน 8 นะคะ พศ 66 นะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ สภาพรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ จากลานประมูลดิบๆ สดๆ เรียวๆ เลย วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟนำมารีวิวให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะคะทำไมถึงกล้ารีวิวนะคะ สภาพที่เพิ่งมาจากลานประมูล เพราะว่าอยากให้ FC ของน้องจ๊ะจ๋าทุกๆท่านได้เห็นความสวยความเดิมว่าจุดไหนต้องได้แก้ไข แล้วก็จุดไหนนะคะ สวยขนาดไหนยังไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กลัวไม่ทันเซลล์ท่านอื่นนั่นเอง เพราะว่าเรานะคะขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ FC น้องจ๋าต้องดูเลยนะคะคันนี้ เป็น Toyota นะคะ Revo 2.4e นะคะ 4 ประตู ปี 2018 เกียร์ออโต้นะคะ หายากมากนะคะ ในรอบหลายเดือนเพิ่งมีเข้ามานะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็รีบนำมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ให้คนไหนที่ถูกต้องถูกใจนะคะ ถูกโฉลกแล้วก็ตามหามานานนะคะเรามาดูความสวยความเดิมนะคะคันนี้ ลืมบอกค่าตัวนะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ฟรีดาวเอาไปเลยสวยๆนะคะ เดิมๆจุกๆไปเลยนะคะ ความสวยนะคะ ความไฟโคมไฟด้านหน้านะคะของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว standard จากโรงงานเลยนะคะ เป็นโคมไฟแท้นะคะ โคมไฟเดิม นะคะ ในส่วนตัวของไฟตัดหมอกนะคะ ได้กรอบนะคะ ใส่โครเมียมสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้า ถ้าเป็นตัว 2.4e ปี 2018 จะเป็นสีสี่เหลี่ยมคางหมู สีดำตัดกับเงินเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมกับตัวทะเบียนนะคะ หมวดทะเบียนกไก่ 7กไก่สบฤษี4502 นะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถ เดี๋ยวรถคันนี้นะคะ รอสปาพร้อมตั้งขายนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้น้องอาจารย์รีบรีวิวเอามาเสิร์ฟก่อนนะคะ จะได้เห็นสภาพเข้ามาเดิมๆใหม่ๆ แล้วก็รู้เลยนะคะ จุดนี้นะคะ ว่าตรงไหนได้ทำอะไรแก้ไขเพิ่มเติมยังไงบ้างนะคะ แต่อันดับแรกเลยนะคะ ที่จะบอกเลยก็คือสีเนี่ยสีเดิมๆแน่นอน 100% นะคะ สี standard จากโรงงานนะคะ ของเดิมของแท้นะคะ ตรงนี้ มาดูความสวยจุดต่อมานะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนี้นะคะ ถ้าเราล้างขัดสีล้างขัดทำความสะอาดนะคะ จะได้เห็นความเดิมนะคะ ในตัวของล้อแม็กนะคะ แล้วก็ ยางนะคะ ยางเนี่ยได้ยางของดันลอปด้วยนะคะ ได้ยางปี 2022 นะคะ ดอกยางเหลือๆเลย ดอกยางเหลือๆนะคะอ่ะ FC คนไหนชอบนะคะยางปี 22 เอาไปเลยใช้อีก 2-3 ปีเลยนะคะ ดอกยางเหลือมากนะคะ เยอะมากนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยนะคะ น้องก็จะให้ชมนะคะ สวยๆนะคะเดิมๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะกระบะค่อนข้างเข้ามาน้อยนะคะ น้องจ๋าเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าก็ค่อนข้างเงียบตามไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มทยอยนำเข้ามาแล้วนะคะ ก็รีบเสิร์ฟแล้วก็รีบรีวิวให้ชมนะคะ นี่ขนาดรถเดิมๆยังไม่ได้สปานะคะ ถ้าสปาเสร็จนะคะ รับรองสวยทุกคันแน่นอน โลโก้ด้านข้างนะคะคำว่า Hilux นะคะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะคะแล้วก็ฟิล์มนะคะตัวนี้ฟิล์มยังไม่เสียนะคะฟิล์มยังไม่เสียฟิล์มได้ขนาด60รอบคันนะคะเป็นของลามิน่าอย่างดีเลยนะคะฟิล์มเป็นขนาด60รอบคันของลามิน่าอย่างดีนะคะสวยๆนะคะกริบๆเลยนะคะแล้วก็มาด้วยพร้อมกับตัวเปิดโครเมียมนะคะตรงนี้นะคะรอขัดสีทำความสะอาดนะคะให้คุณลูกค้าเลยนะคะสีรอบคันนะคะน่าจะไม่ได้เก็บสีนะคะ น่าจะไม่ได้เก็บสีน่าจะมีรอยลักยิ้มนิดๆนะคะรอยลักยิ้มนิดหน่อยที่จะได้เก็บงานสีให้เนาะตรงนี้บอกก่อนเลยนะคะแล้วก็มีจุดนี้นะคะต้องได้เก็บรายละเอียดนะคะแต่เราไม่ได้เก็บทั้งแผงนะคะเราจะเก็บแค่เฉพาะจุดนะคะแค่แต้มให้ลูกค้าแค่นั้นเอง สวยขนาดนี้นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ดนะคะของกระจกนะคะทั้ง4บานอยู่เดิมเหมือนทุกอย่างนะคะทุกบานเลยนะคะแท้เดิมแน่ไมล์แค่ 110,000 กิโลเมตรนะคะไมล์แค่ 110,000 กิโลเมตรเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของเดิมอยู่แท้ทั้งหมดนะคะบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะมาดูใต้แคสซีนะคะใต้แคสซีนะ เดิมๆนะคะคุณลูกค้ามีที่ไหนนะคะกล้ารีวิวรถให้ดูตั้งแต่ออกจากลานประมูลนะคะน้องจานนี่แหละนะคะกล้ารีวิวให้ดูนะคะจะได้เห็นสภาพสวยๆแต่ถ้าคนไหนเข้าใจนะคะถ้าลูกค้าคนไหนหรือ FC น้องจ๋าท่านใดเข้าใจเนี่ยเขาจะไม่ซีเรียสเลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่มองว่ารถไม่สวยแต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ก็คือจะได้เห็นความเดิมนะคะเห็นดิบๆเรียวๆได้นะคะสภาพรถแบบนี้ที่เข้ามาแล้วหลังสปาเป็นยังไงนะคะลูกค้าจะได้รู้สตอรี่ของเขานะคะว่ารถที่น้องจ๋ารีวิวนะคะรีวิวตามความจริงแล้วแม้กระทั่งก่อน สปาและหลังสปาน้องจ๋าจะอัปเดตให้ดูนะคะขึ้นอยู่กับว่าคนไหนจะชื่นชอบและถูกชะตานะคะแล้วก็ต้องการรถสวยๆนะคะไว้ใช้งานนะคะในส่วนของตัวนะคะไฟท้ายนะคะของเขาเนี่ยก็เป็นไฟท้ายแท้โรงงานเลยนะคะเป็นไฟแท้โรงงานนะคะมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะคะตัวนี้กันชนท้ายเดิมๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยนะคะพร้อมโลโก้รีโวนะคะ Hilux ตัว E สภาพสวยนี่ขนาดยังไม่สปานะคะท่านผู้ชมนะคะ FC น้องจ๋าต้องรีบเลยนะต้องรีบเลยนะคะถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะระวังเสียใจตามหลังนะเพราะว่ารถหายากแล้วรถสภาพนี้หายากนะคะราคาแล้วก็สเปคนี้หายากเพราะว่าเป็นตัวรีโว4ประตูเกียร์ออโต้ราคา 529,000 บาทนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะนี่เลยนะคะเห็นชัดๆจะเน้นความสวยความเดิมเท่านั้นนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำสวยๆเดิมๆนะคะคิดสภาพถ้าน้องจ๋าสปาเสร็จจะสวยงามขนาดไหนนะคะตรงนี้ลูกค้าได้เห็นทั้งก่อนและหลังสปาแน่นอน ในส่วนของตัวน็อตฝั่งขวาก็เช่นกันนะคะไม่มีเบียดมาไม่มีโดนมาไม่มีชนมานะคะหลังจากตัวน็อตนะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะสภาพตัวน็อตสวยๆเดิมๆ liner ก็เช่นกันนะคะแม็ก liner ก็เช่นกันไม่มีรอยเจาะนะคันนี้ไม่มีรอยเจาะนะคะไม่ได้ใส่หลังคามานะคะเดิมๆนะคะเน้นเรียวๆเลย นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ก็ได้ทั้งคันนะคะ ให้ดูนะคะ นี่คือรถสภาพมาจากลานประมูลของแท้ของจริงนะคะ น้องจ๊ะจ๋ากล้า รีวิวเลยนะคะ นี่นะคะอ่ะซื้อใจเลยนะคะ FC นะคะ คนไหนติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในการรีวิวรถเรียวๆนะคะ แบบนี้ นะคะ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะสภาพใต้แคสซีนะคะ เลขตัวถังอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ล้ออะไหล่ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้ออะไหล่ก็มีนะ ช่วงล่างเอาให้ดูนะคะ ช่วงล่างก่อนสปาเป็นยังไงน้องจ๊ะจ๋านี่เลย ดูกันชัดๆเลยล้ออะไหล่นะคะ ยังไม่ได้โดนถนนเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ที่แต้มมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะคันนี้ นะคะ นี่ชัดๆเลย นี่คือสภาพใต้ท้องรถนะคะ สวยๆเดิมๆเลยเนี่ยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเสริมนะคะ อ่ะ ไปดูภายในกันบ้างนะคะ สภาพภายในก็อาจจะสกปรกนิดนึงเพราะว่ารถยังไม่ได้สปานะแต่รีวิวให้ดูก่อน รีวิวให้ชมก่อนใครอัปเดตก่อนใครเลยนะคะอ่ะ ภายในสวยใหม่กริบนะคะ ภายในสวยใหม่กริบเลยนะคะโอ้โหขวดน้ำน้องไปขับมายังไม่เอาออกเลยท่านผู้ชมนะคะอ่ะแผงประตูนะคะจะมีนะคะ ในส่วนของตัวพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มออโต้1บานนะคะ สวยสวยเดิมเดิมนะคะ ถ้า รอสปาเสร็จประมาณ 3-4 วันนะคะ ต้องมีเก็บรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เนี่ยฝนตกเนาะช่วงนี้ ฝนตกช่วงนี้ก็เลยอาจจะมีคราบโคลนคราบอะไรบ้างที่ใช้รถมานะคะ แต่เดี๋ยวถ้ามองมุมนี้น่าจะย้อนแสงนิดนึงมุมมืดนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรีวิว เดี๋ยวจะอ้อมไปฝั่งด้านซ้ายนะคะ อ้อมไปฝั่งด้านซ้ายให้ชมกันเลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะนี่นะคะมองมุมนี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นชัดเจน จ๊ะจ๋าจะให้ดูยังไงนะคะ อ่ะ รถของทางนี่ก็เป็นสภาพรถเข้าใหม่นะคะ สีขาวเลยนะคะ AT ของเราก็มีมาแล้วนะคะ โอ้โห ขนาดรถปี 2023 นะคะ ก็ยังมีเข้ามาแล้วนะคะอ่ะมาดูนะคะในส่วนของภายในบ้างนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้อ่ะดูภายในนะคะ แผงประตูเดิมนะคะ นี่แหละจะได้เห็นความเดิมความสวยของรถเพชรยนต์นะคะ แผงประตูสวยๆไม่ช้ำไม่ชำรุดนะคะ สังเกตเลยนะคะ ถ้าเป็นจากเบาะด้านหลังเนี่ย น่าจะไม่ค่อยได้มีผู้โดยสารขนาดนั้นนะคะ น่าจะไม่ค่อยได้โดยสารทักเท่าไหร่ เพราะว่าสภาพเบาะยังไม่ชำรุดเนาะยังไม่ช้ำยังไม่ยุ่ยเลยนะคะ สภาพเบาะยังไม่ยุ่ยเลย นะคะ ก็แทบจะไม่ค่อยมีรอยโดยสารจริงๆนะคะ และแค่เรารอขัดล้างทำความสะอาดสปาซักเบาะนะคะ ถ้ามันสกปรกก็ทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบแค่นั้นเอง เบาะนี้นะคะเป็นเบาะ standard ของโรงงานนะคะ ลูกค้านะคะจะได้เห็นความเดิมนะคะ ความสวยนี่นะคะ เบาะด้านหลังเป็นกระเป๋าจิงโจ้2เบาะแล้วก็มีที่แขวนสัมภาระให้ทั้ง2เบาะเลยนะคะ ทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะข้างคนขับ ส่วน headroom นะคะ ขนาด headroom นะคะ เห็นไหมคะสะดุสวยๆใสๆสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ สวยมากสวยจริง ๆนะคะ สวยเดิมๆสวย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 จริง ๆนะคะ สวยๆของแท้อะ รอยเม็ดอาร์ค นี่กระดูกงู ดูไปเลย นี่ดูไปเลยนะคะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด แกะยากมาก แน่นๆหนึบๆเลย นะคะอ่ะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ โทรนัดน้องจ๋ามาก่อน เพราะว่า จะมีการเก็บงานและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะอยู่ข้างนอกนะคะ ยังจะไม่ได้เข้ามา ถ้าเผื่อเข้ามาปุบปับแล้วไม่ได้โทรหาน้องจ๋าเนี่ย กลัวจะไม่เห็นรถกลัวรถไม่อยู่ ก็ต้องเอาไปเก็บงานรายละเอียดข้างนอก แล้วก็มีโอ้ เขาติดจับนะคะ ที่จับขึ้นให้ด้วยนะคะ เราจับบันไดมีให้ด้วยนะคะคันนี้พิเศษมากนะคะ ติดมาให้แล้วนะคะ ดีมากเลยนะคะสำหรับคนตัวเล็กนะคะ หรือว่าคนที่มีสูงอายุหน่อยนึงอะนะคะ ก้าวแล้วก็ ดึงราวขึ้นเลยนะคะ สะดวกสบายขึ้นไปอีก นะคะอ่ะมาดูจากน็อตตัวประตูกันบ้างนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครช้าน้องจ๊ะจ๋าไม่รับประกันนะคะ ไม่รีบมาจองรถก่อน ไม่รีบมาจัดไฟแนนซ์ก่อน ไม่รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนไม่ทันแน่นอน มาดูความสวยของเบาะนะคะ ด้านหน้ากันบ้างนะคะ เบาะก็ไม่ช้ำนะไม้แสนเดียว เบาะก็ถือว่าไม่ช้ำนะ แต่ว่ามีรอยคราบเลอะหน่อยนึงฝุ่นเฟินเกาะนะคะสกปรกนิดนึง แต่ว่าได้ของเดิมแน่นอนนะคะ เบาะนะคะ ก็ถ้าจะใช้มือเดียวรถคันนี้นะคะ ใช้มือเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูสำเนาเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะ นี่เลยนะคะ จากบริษัทภัทรนะคะ เป็นเจ้าของอันดับที่1นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีอุบัติเหตุชนพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นขนาดนั้นไม่รับเข้านะคะ ถ้าเป็นขนาดนั้นไม่รับเข้าเลย ในส่วนตัวของ book service ล่ะน้องจ๋าคันนี้มีไหมนี่ไง book service นะคะ หรือว่าคู่มือการใช้งานยังอยู่นะ ยังอยู่ครบนะคะ ตรวจสอบ story ได้เลยนะคะคอนโซลเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดก็ยังไม่ ได้เสื่อมสภาพนะคะ ไม่ชำรุดนะคะ ที่พักแขนตรงกลางก็ไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยเลยนะคะ นี่คือรถสภาพเกรด A สภาพคัดเกรดนะคะ เน้นขายรถสภาพเดิมนะคะ ถามว่ามีการเก็บงานไหมน้องจ๊ะจ๋าคุณลูกค้าขาบอกไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นรถมือสองนะ รถมือสองแต่อาจจะมีบ้างนะคะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเน้นความเดิมรถไม่ชน ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ อุปกรณ์วัสดุต่างๆ ยัง เหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ ที่ยังไม่เหมือนใหม่ก็คือมันจะไม่หลวมมันไม่หลุดมันไม่ลุ่ยนะคะ อ่ะระบบแอร์นะคะต่างๆเนี่ยใช้งานได้หมดแต่ว่าตอนนี้น้องจ๋าไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะแค่รีวิวให้ดูความสวยความเดิมนะคะรถยังไม่สปาพวงมาลัยนะคะ สภาพพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยที่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ มี Apple CarPlay ด้วยนะคะสวยๆเลิศๆเก๋ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ที่บังแดดยังไม่ถอดพลาสติกออกเลย จะหมายไปไหนพ่อคุณนะคะ นี่คันนี้ น้องจ๊ะจ๋ารอ FC คนไหนชอบอยู่นะ จองเข้ามาเลยนะคะ จองล็อกรถเข้ามาเลย แต่ว่าวันไหนที่จะเข้ามาดูรถนะจ๊ะจ๋าก่อนล่วงหน้า เพราะว่ารถคันนี้มันเพิ่งเข้ามาก็ต้องมีการสปานะคะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ เป็นบางจุดนะคะ แต่สิ่งที่ได้เห็นวันนี้ก็คือความเดิมของรถแล้วก็สีเดิมๆนะคะ มองจากมุม 45 องศานะคะท่านผู้ชม มองจากมุม 45 องศานะคะ ก็จะเห็นความสีสวยเดิมๆของรถนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เขาเรียกสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะคะ ในเล่มจะเขียนว่าสีเทานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชม นะคะ ในส่วนของตัว ห้องเครื่องยนต์นะคะ อ่ะห้องเครื่องยนต์เป็นสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวน้องจ๋าพามาชมเพราะว่า มันไม่มีที่จะตำหนิเลยนะคะ ก็แค่จะล้างขัดสีทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะ มีตรงไหนก็เล็กๆน้อยๆน้องจ๋าได้ชี้ไปแล้วนะคะ บางจุด อ่ะ ที่วงไว้นี่คืออะไรเอ่ย ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ รอยขีดนะคะ ไม่ได้มีรอยอะไรเลยนะคะ นึกว่าเป็นรอยที่เขาขีดให้เก็บงานแต่ไม่ใช่นะคะน้องจ๋าดูแล้วไม่มี เดิมมากขนาดไหนนะคะ อ่ะตรงนี้ธรรมดาอยู่แล้วไฟเบอร์ ธรรมดา อ่ะ เนี่ย สนิทกันมากเลยชิดมากเลย นะคะ โอ้สวยมากเลยรถคันนี้ ราคาแค่ 529,000 บาทปี 18 ด้วยนะ ได้เกียร์ออโต้4ประตูตัว E โหสวยๆเลยนะคะ สวยจริงๆ คันนี้นะคะ รีบจองเข้ามาเลยนะคะอ่ะก่อนจะจองเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าน้องจ๋ารีวิวไม่หมด มาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นคานหน้าเดิมอยู่แล้วนะคะ คานหน้าเดิมอยู่แล้วนะคะ เป็นคานเดิมๆนะคะ เป็นน็อตสปริงนะคะ คานยึดหม้อน้ำเนี่ยแท้เดิมแน่นอนเพราะว่ารถไม่เคยชนนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ คานเดิมน็อตไม่มีขยับสวยๆนะคะ เดิมๆกริบๆน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ จากเชื่อมจากโคมไฟนะคะ มาหาตัวรถนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดน็อตฝากระโปรงเดิม เหลี่ยมน็อตคมๆทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยถอดนะ ชัดๆเลย นะคะ ฝากระโปรงนะเคาะแค่นี้รู้แล้วนะไม่ได้ทำสีมาแน่นอน แล้วก็ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพค่อนข้างจะสวยและสมบูรณ์แบบไม่ชำรุดไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะไมล์วิ่ง 110,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไม่กอไมล์ด้วยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กอไมล์สภาพสายไฟนะคะ นี่ขนาดรถยังไม่ได้สปานะคะท่านผู้ชม นี่คือขนาดรถยังไม่ได้สปานะคะ สภาพยังใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าสปาเสร็จจะสวยขนาดไหนนะคะ อย่ามองของแค่ภายนอกนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็สนใจตามหารุ่นนี้สเปคนี้จริงๆนะคะ เอาไว้ใช้งานยาวๆ และที่สำคัญไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจด้วยนะคะสำหรับเจ้าโตโยต้านะคะทำจากคนใช้จริงเลยนะคะ ใช้ทุกแบรนด์แล้วสำหรับน้องจ๋า นะคะ เครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบน้องจ๋าเปลี่ยนให้ไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ด้วย ถ้าใครสนใจรีบโทรและจองเข้ามาเท่ากับได้รถนะคะ จองเข้ามาเท่ากับได้รถแน่นอนนะคะ น้องจ๋ารีวิวให้เห็นความเดิมที่เข้ามาจากลานประมูลขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน ได้รถสวยๆเดิมๆไม่มีผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ขับดีมากนะคะ ขับสะดวกสบายไม่เมื่อยด้วยนะคะสำหรับ Toyota Revo Gear Auto ของเรา รีบจองเข้ามานะคะ รีบจองเข้ามาถ้าช้าไม่ทันนะคะ ถ้าช้าไม่ทันเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาคันเดียวนะคะ ตอนนี้ถ้าใครโชคดีก็ถือว่าได้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครได้ไปก่อนก็ถือว่าโชคดีเลยแล้วกันนะคะสำหรับรถสเปคนี้รุ่นนี้ราคานี้ปีใหม่ด้วยนะคะไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ รถ 18 19 20 21 22 23 รถ 5 ปีเฉลี่ยวิ่งปีละ 20,000 โล ถือว่าวิ่งปกตินะคะ รถที่เราใช้งานเองนะคะกลับต่างจังหวัดไปเที่ยวค่ะไปทำงานนะคะ เราก็เฉลี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 10,000ถึง20,000 กิโลนะคะ ก็ถือว่าวิ่งปกตินะคะ ใครไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็อยากออกรถฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ หรือไม่มีประวัติเครดิตแล้วอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษทำได้ไหมนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะน้องจ๋าแนะนำทุกเงื่อนไขนะคะ หรือใครจะซื้อสดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ใครจะซื้อสดน้องกระจ๋าก็แนะนำได้นะคะ มีแต่ความจริงใจแล้วก็มีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามแน่นอน แนะนำ ถ้ากลัวรถไม่ทันนะคะ แนะนำให้จองล็อกรถเข้ามาก่อนนะคะ ให้จองล็อกรถเข้ามาก่อนแล้วสะดวกแล้วนัดคันมาดูรถและจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือไม่เดินทางไม่อยากเดินทางมาไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นอยู่แล้วน้องกระจ๋าคัดรถแน่นอนนะคะ รถสวยๆทุกคันก็สามารถฝากเซ็นนะคะไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกจังหวัดออกได้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายออกได้หมดอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศจริงๆนะคะ ไม่ต้องแค่ว่าอยู่ในปริมณฑลหรือในกรุงเทพนะคะ ก็ซื้อได้ทุกที่เหมือนกันนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ